RKG เย่เย
แล้วกูมายืนดูทำไมใกล้ขนาดนี้วะ
่
เฮ้ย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 
เอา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 
ไม่ทัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบักบักบัก
ไม่ทัน
เอาเฟล
นี่ไง
เอาเฟลเฉย
ใช่ครับ
เดี๋ยวนั้นทำไมตะกี้โยกเลเวอร์แล้วมันอันนี้วะ
เฟลเฉย เล่นเยอะไปหน่อยอะแถบดอ
อืม
ลั่นเลย
อืม
เดี๋ยวนะไอ้นี่ประตูไปไหนวะไอ้นี่แลกแดงเนี่ย
ประตูไปที่ไหนก็ได้
ตึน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 ตึ
<laughs>
น
อ๋อพอผมโยกแล้วมันขึ้นนี่หว่าไอ้เหี้ยผมต้องเอาหน้าชิดเข้าไป ลืมแหละ ไม่เป็นไรเอาใหม่
แต่ระวังนะวาง TNT ไปแล้ว ทันที
ครับเทียนใหม่
บูม
คาตูม นี่เรามีบั๊กอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย
เอาไป จุ่มไรมาจากไหนวะโดนระเบิดเมื่อกี้เหรอเอาเนี่ย
ดูอุลตร้าแมนไทกะดีกว่า
ถือว่าเป็นส่วนกลางให้ฟรีแล้วกันนะพี่มานี่ดิ
เอาไปกูลืมปิดเพลงใน YouTube ชิบหาย
มานี่ดิ มาเนี่ยวิว นี่วุ๊บ ที่ไม่สนใจน้องเลย อ้าว
Watch
เดินสวนกันเฉยเลย
อะไรเหรอ อ้าว ไม่เมื่อกี้ปิด
อ่ะ
YouTube อยู่อะไรเหรอ โอ้
ถือว่าทำของส่วนกลางให้ฟรี
โอ้สุดยอด นี่เลย ลองแปะดูกัน
อ่ะแล้วสักพักก็ระเบิดปุ่ง
เฮ้ย ออกก่อน
พี่โยริเวอร์ให้ผมหน่อย
รีเวอร์ที่กูไม่มีอ่ะ
ไม่
ฮะไม่ที่แปะไว้อยู่ตรงนั้น
แปะไว้อยู่เนี่ย
อ๋อต้องแกะเอาเลยเหรอ
อะ
แปะไม่แปะโยกเลยพี่โยกเลย
ทุบทุบเอ้ยโยก
โยกเลยเหรอ
เอ้ยโยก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 
โยกเลย
สาม
โยก
ไปครับนักบินอวกาศ ไปเลย
ตึ๊ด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 
แล้ว
อย่างเงี้ยเหรอ
แล้วกูอยู่ใกล้ยังวะ
โอ้โหไหนอะ
โอ้ ไหนอะ
มันหายรูไหนวะอุ้ย
อ๋อข้างใต้เหรออู้เท่ว่ะ
โอ้ โคตรเปรี้ยว
ผมขอพี่ตันหน่อยพี่พี่ตันผม
เฮ้ย ไหนวะไม่อยู่ที่กู
อยู่ที่พี่เงะ
อะไรนะ
เฮ้ยเท่ว่ะมันรู
อ้าว
พี่สั้นเข้าตัวพี่เงะ
มันหายได้เท่มากเลย
เชียร์แล้ว
แล้วทำไมตัวแกต้องไปอยู่ด้านล่างอะ
อ่ะมันจะได้วาง piston ได้ไงพี่
อ๋อ นี่
หมายถึงว่าทำไมตัวแกต้องจมลงไปในอากาศนะ
นี่คือเราเจาะเป็นล็อกเพื่อจะวางชูมไลท์
มันจำเป็นต้องให้ piston ที่มันขึ้นเนี่ยหันหน้าลงพี่จริงๆมันควรหันหน้าลงแต่พอมัน bug เสร็จปุ๊บใช่ไหมเหมือนจะเป็นการหันหน้าขึ้นกลับมาแทน
อืม อืม
เนี่ยสมมติอ่ะผมวาง
อ๋อ
trapdoor ไว้งี้ ไม่ใช่ เนี่ยผมวาง trapdoor ไว้เงี้ยแล้วผมก็ จะมาวาง piston ไว้ตรงนี้ ให้มันหันหน้าลงเงี้ย
อ๋อ
แต่พอเสร็จแล้วมันก็จะหันหน้าขึ้นเพราะว่า
อ๋ออ๋อ อ๋อก็งงอยู่เมื่อกี้
ระเบิด มัน tick อัปเดตช้าเหมือนกับว่า tick อัปเดตช้ามาเลยทำให้มันเป็นนี้ได้ เพราะว่าระหว่างตอนที่มันระเบิดอ่ะก็คือรีเวอร์ตรงนี้มันยัง activate piston อยู่ไงพี่ พอมัน activate piston ปุ๊บ ผมก็วางไปให้มันเหมือนกับแบบดัน bedrock ตรงนี้ลงไปอ่ะแต่จริงๆมันก็ นั่นแหละ
เดี๋ยวนะ ขอถามเลยหน่อย
หืม
นี่ระเบิด bedrock เพื่อวาง ชู
ชุบอะไรใช่
ไลท์เหรอ
ใช่
ใช่แล้วใช่แล้ว
เพื่อ
ใช่มันเห่อ
เพื่อ เพื่ออะไร
พี่ชาย
ที่ระเบิดเพื่อวางชูมไลท์เลยแล้วก็เนี่ย
จุด
<laughs>
จุด
คุณต้องพยายามอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ อุปกรณ์มาใช้น้อยไงพี่
โอ้ยเพชรใครวะเนี่ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยขอขโมยขโมย
<laughs> เฮ้ยเพชรมันไม่สำคัญแล้วเดี๋ยวนี้ไม่สำคัญแล้ว
เออหยิบแล้วเอ๊ะ
เฮ้ยมันก็สำคัญอยู่โซนช้อปปิ้งมันต้องการอยู่
เฮ้ยนี่มาวอต
ไม่เป็นไรพี่ผมมี
เฮ้ยเพชรใครวะเนี่ยเฮ้ยคิดแค่10 เม็ด
เดี๋ยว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 แกดูใน
ขโมย
เดี๋ยว
Ender Chest ตัวเองอะนะ
<laughs>
เฮ้ยหูเม็ดหูเพชรหู
อือหือเพชร160บล็อก
อยู่ไหนว่ากล่องเพชร แล้วผมก็ลืมว่ากล่องเพชรผมอยู่ไหน
แบบ
เชี่ย
ไม่เดี๋ยวนะอันนี้ลูกศรมีไว้ทำไม
ไหน
ผมก็ไม่
อ๋อเมื่อกี้มาแค่ว่าจะหันหน้าไปทางไหน
อ๋อ
เดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวออกเดี๋ยวออก
เออ อ๋อผมจะถามเลยว่ามันยังจำเป็นอยู่หรือเปล่า
กล่องนี้มี23บล็อกเองเหรอวะหายไปไหนวะ
แป๊บนึงเดี๋ยวหนูกลับไปเอาชูมไลท์มาเพิ่มให้ก็ได้เอาอีกปะ
อีกก็ได้นะ
ถ้าเหลือก็เอาไปเลย
เผื่อใช้ข้างบนจะทำเหมือนเป็นปราสาท
อ๋อนี่ไง
เอ๊ะเอ๊ะเออพี่จะเอา lantern ฟ้าป่ะ
lantern ฟ้าก็ดีนะก็อยากได้ไอเนี่ยโซซอยอ่ะ
ใช่ ได้เดี๋ยวหนูเอาไปให้
มีป่ะ
มีหนู
ที่เป็นนมถั่วเหลือง
อยาก
ขุดมา shulker เลย
คือเนี่ยอยากทำเป็นโคมเป็นแบบเหมือนเป็นเสาโคมไฟแบบที่มันเป็นไฟเป็นเปลวอ่ะ
ก็หนูขุดมาเป็น shulker เลยอะ
แต่เป็นสีฟ้า สุดยอด
เดี๋ยวหนูหยิบให้สัก
เออโฮมันขุดเร็วขนาดไหน
2-3 stack เอ๊ะมันจะพอป่าวะ2-3 stack
โอ้โคตรเร็วเลยแหละ
หนูหยิบไป4 stack ก็ได้อะ
ใช้ efficiency 5
นี่โฮไม่ได้ enchant นะเนี่ยสุดยอดแอะ
นี่อันนี้ enchant เอาไปลอง
พี่วางคืน <laughs> ผมไม่ได้แค่ว่าเข้าตัวพี่ไป
เอาเหรอ
เปะหน้าเปะดิน
อันนี้เดี๋ยว เอาใช้อัน enchant สิ
เอา
<laughs> พี่โยนไหมเมื่อกี้
เอาเดี๋ยว เอาหายไปไหนวะ
เอาเฮียแล้วที่
เอ้า
เอาเนี่ยมาละมาละมาละ
พี่ไม่มีนะ โอ้กูตกใจเลยใจหายเลยกูนี่เท่าไรเลยนะไอ้เหี้ย
โคตรเท่
<laughs> สุดยอด เอ้ยสรุปเราจะเปลี่ยนบันไดข้างนอกนี้เป็นโพลิสใช่ไหม
พี่
มันดูไม่ค่อยเข้า
ใช่ผมว่าเปลี่ยนเป็น polish
ได้ จัดไป เลือกกัน
จะให้โซซอยนี่ครับไปเลยหรือว่าพี่ไปครับทีหลังเอ๊ะครับทีหลังดีกว่าไม่งั้นเต็มตัว
ข้ามที่หลังดีกว่าเพราะว่าจะไอ้นี่จะเอามาจุดเอง
เด็กปะ
ทำเป็นแคมป์ไฟมันจะเป็นควันดีกว่าเอาเป็นจุดไฟเอาเดี๋ยว
อ๋อ
ไม่ใช่จุดไฟมันจะดับปะวะไม่น่าดับหรอก
บล็อกอะไรอะพี่
โซไอโซซอยอะ
โซซอยจุดไฟเป็นสีฟ้าไม่ดับ
โอเค
หนูหยิบ shroomlight ไปอีกครึ่ง stack นะพี่ เอาอีกปะล่ะ shroomlight
เอา
หนู
มาเผื่อไว้ก่อน
ไม่
หยิบไปเต็ม stack
ดีกว่าขาด
เออ
เลยดีกว่า
เดี๋ยวต้องบอกให้แก้ recipe ให้ เป็น
โทริเกีย
6อันด้วย
โอนิกิริ
เนี่ยดูโอเค
เอาเฮ้ยวางผิด
สรุปหนูต้องเอาเหล็กไปไหมไปเนาะ แล้วก็มีอะไรอีกถ่านต้องไหมไม่ต้องหรอก
เชฟ
ต้องปะวะ
มาด้วยก็ดีนะเอามาก็ดีนะ
ถ่านน่ะเหรอมีปะวะ
ใช่
เออหนูมีแต่ถ่านที่ไม่ได้ขุดอ่ะ
เผื่อใช้แคมป์ไฟ
อ๋อหนูมีในกล่องนี่หว่านี่ไง เป็นพันบล็อกเลยเก็บไว้ทำไมไม่รู้
เป็นแบบนี้
มีอะไรอีกวะ
ได้ มันเท่ากันบอกเท่ามีอะไรอีกไหมไม่น่ามี ประตูใหญ่มากเลยวะนะ ทำเป็นปราสาทสักหน่อย
วาบไปวาบมา
ไอ้ฟ้าจอฝั่งโน้นนะ <laughs> เดี๋ยว
อ่ะได้
เหอวิชา
นี่เราเจาะกันเกินขาดเลยนี่เราถึงขั้นต้องเจาะ bedrock เพื่อวาง shroomlight เลยนะ
มันจอแบบ easy ไง
อ่ะ เอาไปเอาไปเอา
โอ้
เจาะงี้ทับ
ไป
fill bedrock ทิ้งเลยไหม
เต็มมากล่องนี้มากล่องนี้ มากล่องนี้กัน
มาหยิบเอง
เอาได้
<laughs> เอาก็ยังเต็มอยู่อ่ะ
อ๋อ ใช่เต็มเต็มโคตรๆเลยแหละ
หนู หมดละหมดละ <laughs> เพลินเพลินเพลิน
ของมันเยอะนะ ไหนมาลองของใหม่อีกอันหนึ่งสินี่เออของใหม่
นี่
จุดโชว์หน่อยโอ้
โอ
สุดยอ้ดเพิ่งเคยเห็น
โหเพิ่งเคยเห็นแล้วนะ
gunpowder ผมเก็บไว้ไหนหมดวะ
ก็ที่ไปเล่นอันนั้นไม่เจอเลยสีฟ้านี่ไอ้เจอนี่หว่าเจอตอนที่แก๊สยิง
ทำไม gunpowder หมดแล้ววะ อย่าบอกนะ gunpowder หมดอะเราอะ
ไม่รู้ ต้องไปบ้านที่มีถ้ำกว้างๆข้างล่าง
สรุปมีไหมเนี่ย
โอ้มีละ
เยอะปะพอปะล่ะ
พอพอ
มีให้หยิบนะ <laughs> มีให้หยิบนะ เขาไม่สนใจหนูหมอ
<laughs> โอเค
ใคร ใคร
เปล่าเอากล่องมาแปะไว้แล้วก็บอกว่ามีให้หยิบนะแล้วมันก็เบิร์น
หยิบ หยิบ iPad ไป
เสียใจมากเสียใจมากๆกลับไปปลูกต้นไม้ต่อดีกว่าไม่อยู่แล้ว
แง่
รู้สึกเหมือนวาร์ปกลับไปกลับมามันแหลกๆไงไม่รู้
ปฏิบัติการพร้อมเจาะอีกรอบหนึ่ง มีใคร มีใครจะมารับ item พวกนี้ไปไหม
เพื่ออะไร
item ที่โดนระเบิด
ฮะ
มีใครจะรับไปไหมฮะ อยู่
ฮะ
กลับบ้านแล้วอะ
พี่บอส
ฮะฮะ
มาเตรียมรับ item เดี๋ยวจะโดนระเบิดภายในไม่ช้า
ฮัลโหล ไหนวะ จะเบิ่มมาละ
เออถ้าหนูใส่ resource pack อย่างนี้ไปน้องเขาจะหลงป่าวะแบบพี่ทำไมพี่ไม่ทำ netherite วะ คือ netherite หนู resource pack มันเป็นสีน้ำเงินเนี่ย
ผมระเบิด ผมระเบิดนะ
พี่ว่าเด็กจะงงไหม
ไม่ทันวะ ทำไม
โอ้ตัดอีกนานเลยต้นไม้
ไม่ได้ละ